สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่อง Pasakorn ยี่โถหุ่น channel วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับ ธรรมชาติอันแสนสวยงาม ของ ตำบลเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นทุ่งนาธรรมชาติ ของชาวบ้านนะครับที่ปลูกไว้ตอนนี้ก็ใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ มีร้านอาหารร้านส้มตำนะครับอยู่แถวนี้ชื่อร้านกกน และ ชมธรรมชาติ แล้วก็จะไปเห็นวิวทิวทัศน์ของวัดถ้ำเสือถ้ำเขาน้อยนะครับอยู่บริเวณนี้ นะครับ ท้องนา ตอนนี้กำลังเหลืองอลามนะครับ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับวิธีการทำรังนกนะครับ ซึ่งเอาไว้ประดับตามร้านกาแฟต่างๆ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ห้องแล้ว
นี่นี่ทำอะไรนะพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
แต่นี้เดียวครับ
จันทร์ครึ่งเสี้ยว
อันนี้ทดลองดู
อืม และนี้เป็นอะไร
อันนี้รังนก
รังนก
นี่ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้กู้ข้างใน
ต้องกูข้างในด้วยใช่ไหม
น่าจะเอาเป็น เป็นลำแพนกู้ลำแพน
เอาลำเอาลำแพนกุจะดีกว่าฮะ
แต่ว่าจะกู้เข้ามาที่ให้เย็บเบาะ เย็บเป็นแบบ ผ้าขาวม้า เป็นแบบหมอ
อ๋อ
เฉพาะตัวมันเลย ได้นอนเล่นได้
ก็ใช้ใช้แค่ตรงนี้ก็พอ
ใช่แค่ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
ให้มันนิ่มๆจะได้นอนได้
อืม สาธิตการทำรังนกด้วยไม้ไผ่ โครงด้านในใช้เป็นโครงเหล็ก ถ้าเขาสนใจนี่สั่งได้ใช่ไหม
ตั้งได้ครับ แต่ราคายังไม่แน่นอนนะ
อ่าเบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า
อืม
เจ็ดสองสี่หนึ่งสองสี่ห้า
อืม ศูนย์เก้าห้า
ครับ เจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่
หนึ่งสองสี่ห้า
หนึ่งสองสี่ห้าติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ นี่ โอเค